เป็นอะไรนะครับลำปางมีอะไรกินมีอะไรกินมาเที่ยว
ท่านตงรัฐโลกสุนทรอีกทั้งผู้บริหารจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าสองคุณสุทธิพงษ์เฉลิมเกียรติและผู้บริหารของกฟผ.แม่เมาะทุกท่านทุกท่านครับการจัดการแข่งขันแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนเราเดินทางมาสามทศวรรษแล้วนะครับเรียกได้ว่าเดินทางมาไกลและเป็นความภาคภูมิใจผู้หนึ่งจะได้นำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดในการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันวิ่งเฉลิมพระเกียรติแม่เมาะสิ่งที่ทำให้เราทุกคนอยากจะกลับมาสัมผัสภาพบรรยากาศหรือแม้แต่ความรู้สึกที่นักวิ่งและทุกๆคนที่อยู่ร่วมกันในงานแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนของเราเหล่านี้เราพร้อมแล้วครับที่จะทุกท่านได้ร่วมกันรับชม วี ที อาร์ แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนครั้งล่าสุดครั้งที่สามสิบขอเสียงปรบมือกับ วี ที อาร์ ของเราอีกครั้งหนึ่งครับ นำทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าวในการจัดแข่งขันวิ่งเฉลิมพระเกียรติแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ สามสิบเอ็ด และท่านแรกที่จะได้ขึ้นมาด้านบนเวทีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านพัชระสิมเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางขอเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีครับที่จะร่วมพูดคุยกับเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าสองคุณสุทธิพงษ์เฉลิมเกียรติครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านเลยนะครับและท่านที่สามครับโอ้โหเป็นโอกาสอันดียิ่งครับที่เราได้ภาคีเครือข่ายและก็การร่วมบูรณาการ จากหลากหลายภาคส่วนครับและปีนี้ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเราจะได้มาทราบกันว่าปีนี้อบจลำปางครับจะได้เข้ามามีบทบาทอย่างไรกันบ้างครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับโอ้โห ปีนี้ครับยิ่งใหญ่แน่นอนครับสมกับการรอคอยฮะกับงานวิ่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือและเป็นงานวิ่งที่เก่าแก่และยาวนานที่สุดของจังหวัดลำปางของเราบัดนี้ผู้ร่วมแถลงข่าวให้กับพี่ๆสื่อมวลชนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งห้าท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะขออนุญาตนำเรียนให้กับทุกท่านบางท่านผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าจากกฟผแม่เมาะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางและก็ท่านรองประธานหอการค้าและก็ท่านอุปนายกของเทมซ่าด้วย คำถามแรกนี้เลยครับในฐานะจังหวัดลำปางของเราครับจะเป็นสถานที่ที่จะมีโอกาสต้อนรับนักวิ่งครับท่านครับจากทั่วประเทศเลยหลายๆคนนี้รอคอยปักหมุดกันมาตั้งแต่ต้นปีเลยครับท่านครับที่อยากจะได้มาร่วมในการแข่งขันวิ่งเฉลิมพระเกียรติที่แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนของเราท่านรองพัชระครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านครับภาพรวมและการเตรียมความพร้อมในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับสำหรับงานวิ่งเฉลิมพระเกียรตินะครับแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในที่จะถึงในใกล้ๆนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของสี่ภาคส่วนหลักๆด้วยกันที่สำคัญสำคัญนะครับก็ซึ่งทั้งสี่ภาคส่วนนี้ก็ได้อยู่บนเวทีนี้แล้วนะครับทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับหอการค้าจังหวัดลำปางแล้วก็ส, สมาคมเทมโคนะครับก็ทั้งสี่ภาคส่วนก็เป็นหน่วยงานหลักที่ ร่วมมือกันในการจัดให้มีการ วิ่ง การกุศลในครั้งนี้นะครับก็งานวิ่งแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนี้จัดขึ้นครั้งแรกก็เมื่อวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็หลายปีแล้วนะครับก็
ที่ได้เข้ามาร่วมในการจัดการแข่งขันแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนทางอบจครับมีการเตรียมความพร้อมและก็สิ่งที่น่าสนใจในปีนี้มาร่วมกับแม่เมาะฮาล์ฟอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ก็เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พี่น้องสื่อมวลชนนะคะ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเองก็ถือว่าปีนี้ได้รับเกียรติที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกับโครงการแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนะคะ เนื่องจากว่า เราจัดกันมาหลายปีแล้วแต่ว่า ยังต้องการที่จะยกระดับการจัดงานให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะคะโดยการรับรองจาก World Athletics อย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวไปนะคะทาง
งานวิ่งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีพระพันปีหลวงนะครับ แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนโดยเราจะชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ เราจัดมาทุกปีอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ประกอบกับปีนี้เนี่ย เป็นปีมหามงคลนะครับโดยที่สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระเจริญพระชนมายุ ครบหกรอบนะครับ การจัดงานเราได้รับความ
เยอะพอสมควรอยู่แล้ว แต่ในทางสมาคมจัมซ่านะครับ ก็มี เอ อี ดี อยู่อีก สิบสอง เครื่องนะครับ ซึ่งก็
เหตุอีกนะฮะเนี่ยโอ้โห
ผมว่าสวยกว่าเหรียญโอลิมปิกอีกนะ
ว้าว
สีสันสวยงาม
ใช่ครับ
นะครับ
นี
อ่า
่ นี่เป็นเสื้อวิ่งครับพี่ๆครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ เสื้อวิ่งปีนี้เราจะมาในธีมสีน้ำเงินนะฮะท่านครับ
มีมีทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สี
นะ แล้วก็สีชมพูนะฮะ
สีชมพู
ใช่ครับ
นะครับ
และในโอกาสนี้ครับถือได้ว่าเราได้มาประชาสัมพันธ์และก็มาร่วมแถลงข่าวเตรียมความพร้อมในการจัดงานวิ่งเฉลิมพระเกียรติแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ สามสิบเอ็ด ได้อย่างยิ่งใหญ่วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง ห้า ท่านของเราด้านบนเวทีด้วยครับขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านพัชรศิวเสถียรครับและในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุทธิพงษ์เฉลิมเกียรติครับจะได้กรุณาเป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกนะครับโดยท่านแรกครับจะได้มอบให้กับท่านรองผู้ว่าราชการพันคนขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองพัชรศิมเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับท่านที่สองครับ จะได้กรุณารับของที่ระลึกจากท่านผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าสองขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกตรงรัตน์โล่สุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางครับ ขอบพระคุณท่านนายกตรงรัตน์เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับหลังจากทุกท่านได้รับมอบของที่ระลึกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขอนะครับจัดขึ้นมาสามทศวรรษและครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสิบเอ็ดเรียกได้ว่าเราพร้อมที่จะต้อนรับนักวิ่งจากทั่วประเทศและก็นักวิ่งจากต่างชาติกันมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น ตุลาคมนี้จองแล้วก็ใส่โค้ดได้ สองร้อยท่านแรกด้วยนะ